Welcome to Nut and Cheer Wedding
ที่นนทบุรีมันมีอะไรที่ทำให้ cheer นั้นต้องอยากไปที่ทำให้ cheer นั้นต้องติดใจไปเจอนุช Do you know about cheer นุช How much that love is no limit How much he love is more than words มีการแสดง เป็นเพียงชายคนหนึ่งผู้ซึ่งไม่เคยที่จะมีใครผู้ซึ่งไม่เคยที่จะรักใครมาก่อนนะ จนมาเจอกับเธอผู้หญิงที่เขาว่างามกว่าใครผู้หญิงที่เขานั้นจะปักใจตลอดกาล ไม่ว่า พวกเขาจะรักกันไป หามากมายยังไงก็ไม่รู้ No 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 ที่นนทบุรีมันมีอะไรที่ทำให้ cheer นั้นต้องอย่าไปที่ทำให้ cheer นั้นต้องติดใจไปเจอนู่น โอเค
ได้แล้ว สวัสดีครับผมบ้องแห่งบ้านสามเจริญครับ
สวัสดีครับผมผู้แห่งบ้านสามเจริญนะครับ
ผมน้องเล็กครับเบี้ยวครับ
วันนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเปิดบ้านสามเจริญพวกเราเนี่ยต้อนรับบุคคลนั้นเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ครับพวกเราก็รู้จักพวกเขามานับสิบสิบปีแล้วนะครับก่อนที่พวกเราอ่ะจะเข้าวงการซะอีก
วงการ วงการสุราป่ะครับ
วงการครับ
เฮ้ยวงการไอทีโอ้ยพูดกันมั่วซั่วเสียเวลาเวลาโอเควันนี้งั้นตอนนี้เรามาพบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราในค่ำคืนนี้นะครับขอเชิญพบกับนุชและ
อ๋อ
cheer นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม สวัสดีครับ
อ่านั่งนั่งนั่ง
บ้านสามเจริญยินดีต้อนรับครับ งั้นเรามาเริ่มคำถาม ประเด็นตรงๆกันเลยนะครับที่เจอกันครั้งแรก ที่ไหนครับเนี่ย
อ่า
อ่า
เออตอนนั้นไปเรียนอยู่ช่างกลนนท์ครับ
เอ๊ะตรงอยู่แถวสนามบินน้ำใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อใกล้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 ๆแล้วก็มีร้านไอติมเขาบอกฮอตมาก
โอ้โห
โอ้โ
นี
เอ๊ะตรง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 ่ซอยเรวดีใช่ไหมครับเนี่ย
ห
อ๋อใช่เลยครับใช่เลยครับ
โอ้ นี่รู้เลยครับเนี่ย
รู้ดิ ใช่เลยครับเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ
เหมือนผมเคยไป
ช่วงบ่ายๆเพื่อนก็ร้อนก็ชวนกันไปกินไอติมห้องแอร์
อ๋อร้อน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 
อ๋อนะ
ดีน้องก็มากับเพื่อนเลยได้เจอ
โอ้โห
อื
กัน
ม
นี่คือแบบไปไปไปกินไอติมกันหน้าเทคนิคนนท์กันเลยเหรอฮะ
แล้วแล้วแล้วครับอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นปากซอยบ้าน
อ๋
อ๋อ
เพื่อนมาก็เลยชวนกันไป
อบ้านบ้านบ้านอยู่หน้า
กินไอติม
อืม อุ้ยช่างกลเพียบเลยนะเต็มเลย
เหรอ
ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอไปกันเนี่ยสาว
เอ้ยมีแต่เพื่อนๆไม่มีอะไร
ๆอ๋อ
อ๋อเหรอครับ
เจ้าถิ่นไงถิ่นแถวนั้นถิ่นเขามีปัญหาอะไรก็
แล้วติดแล้วติดแล้วติด เคลียร์ได้
อ่า
และแล้วไงครับ
พอดีเพื่อนในกลุ่มเขา รู้จักกับคุณคุณ
คุณบ้องครับคุณบ้อง
คุณบ้องนี่ครับ
อ๋อเพื่อนสตรีนนท์
เออ
อ่า
เออ
รู้จักกันได้ยังไงก็ไม่รู้ยังงงอยู่เนี่ย
โอ
อ๋อ้
ยแม่งบังเอิญว่ะ
เอ้ยสมัยก่อนผม ผม มารยาทดีเจอใครทักทายยกมือไหว้ครับผม
อ๋อ
ก็เลยเออว่าเออน้องเขาน่ารักดีก็เลยอ๋อรู้จักกันก็เลยแบบไปแซกขอเบอร์ม
รู้จักกันไว้
อ๋อ
า
อ่าเป็นเจ้าสื่อว่างั้น
แล้วแล้วได้เบอร์มาแล้วทำไงต่อครับเนี่ย
ก็กึ่งๆครับผม
ตอนแต่ก่อนก็เพจมันดังเพจเจอร์เพจเจอร์
โอ้ เออนาน
ให้เบอร์
โอ้
มากเลย
ขอนิดนึงเพจเจนี่ต้องจูนจูนกับเพื่อนๆหรือว่าหรือว่าอะไรแบบของส่วนตัวหรือเปล่าครับหรือว่าต้องคุยกับเพื่อน
อ๋อส่วนตัวมาบนคลองครับ
อ่าโอ้ใช้ใช้ใช้กันหลายคนเลยครับท่านทาง
แล้วสมัยก่อนก็ก็เพจไปคล้ายๆคล้ายๆ เอส เอ็ม เอส สมัยนี้แหละเพจ
อื ม
เพจไปจีบเขา
ปีแล้วเนอะ
เนาะ
เอ๊ะผมได้ยินว่าแว่วมา
แก่มึงก็แก่หมด
ผมมีมี spy เขาบอกว่าโทรไปครั้งแรกนี่เหมือนแบบ คุณแม่ละคุณแม่ของน้องนุชรับไม่ใช่เหรอโทรไปครั้งแรก
อืม
ก็ตอนได้สุดท้ายได้เบอร์มาก็โทรไปแล้วแม่เขารับ
ไงครับ
แล้วแม่เขาว่าไงครับเนี่ย
เขาถามว่าใครบอกก็บอกว่าเพื่อน
อืม แล้ว
บอกรู้แล้วไม่ใช่พ่อหรอก
โอ้โห
แรงแรง
แรงมากมากแล้วแล้วทำไงครับเนี่ยแก้สถานการณ์ครับ
อ๋อก็บอกว่าอ๋อใช่ครับผมไม่ใช่พ่อ
โอ้ยสุดยอดนี่
ตอนนั้นตอนนั้นเอาไม่ต้องปิดเขาไม่ต้องปิด
โอ้โห
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
นี่เรื่องนี้น้องนุ๊กเคยรู้มาก่อนเปล่าเนี่ย
แม่เล่าให้ฟังว่า
อ๋อ
อ๋อ
มีผู้ชายชื่อหมูถามว่าใคร
อืม
หนูก็ถามทำไมเหรอเนี่ยเขาโทรมา
อ่า
แม่ก็ถามว่าโทรมาทำไม
อืม
ไม่มีอะไรครับคิดถึง
โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มาถึงตอนนี้เราก็ย้อนกลับไปดูรูปในสมัยอดีตตอนที่คู่บ่าวสาวยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลยนะครับ
อ่า